อ่าน้องปายจ๋านับ
หนึ่ง
นับได้หนึ่งเท่ากับ เลขหนึ่งเหมือนเสา
หนึ่ง เออ
อ่าเขียนเลยลูก ไม่เอาข้างล่างแม่เจี๊ยบไม่เอาข้างล่างค่ะ ลากลงแล้วยกดินสอเลยค่ะโอเค
เกี้ยว
ลากลงแล้วยกดินสอค่ะ
เกี้ยวอันนี้ตอนออกไม่ได้
อ่าทอดออฟไม่ได้ค่ะนั่นอ่ะจุดแล้วลาก
นั่นเลย
ค่ะ
ลงทางตรง
อืมมันก็ก็ค่อมจิตลินน้อยๆนี่แหละค่ะหน่วยกืนใบอ่ะ อ่ะน้องนับคราวนี้นับหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สองนับได้สองเท่ากับ
สอง
เลขสองเหมือน
กับกับ
อ่ะเขียนเลยลูก
อย่ากับกับเปียป่า
ค่ะเขียนเลยลูกเขียนกาบกาบดีกว่า
โอ้ยจีเฉยจะไปติดแล้ว
ใช่ใช่ค่ะเขียนเลยลูกเขียนเลยค่ะ
จริงจอไปติด
อ่ะติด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 เดี๋ยวแม่เจี๊ยบหาดินสอใหม่ให้แม่เจี๊ยบมีอีก
หนึ่ง หนึ่ง ต้องสองยัง
อ่ะ เอาค่ะเปลี่ยนดินสอค่ะเขียนเลยลูก เลขสองกาบกาบ สองกาบกาบใช่ไหมคะ
นี่แม่เดี๋ยวเรียกไปเจอมาเหรอ
จ้าอ่ะสองกาบกาบค่ะ
นี่แม่แม่เรียกไปเจอมาเหรอ
ไม่ใช่มานะยะ
แม่เรียกไปเจอจริงชอบมาเลย
ค่ะใช่ค่ะ ทำไมอ่ะสาวจังเลยเด็กนั้นอ่ะ สองกาบกาบลูกสาวนะป้า ใช่ค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ
อ่ะ ค่ะ
สวีกับกาบ
สองกาบกาบคราวนี้นับดินสอค่ะ
หนึ่งสอง
นับได้เท่าไหร่คะ
สาม
สามเลขสามเหมือน
กับกับ
นกบินนี่อ่ะ
นก
เขียนเลยค่ะ
บิน นี่ปลา
ค่ะเขียนเลยค่ะเขียนเลยลูก
ปลารถบิน
อ่ะเขียนเลยค่ะเขียนเลยน้องเขียนเลยค่ะ
เยี่ยมเลย
จ๋าเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เจี๊ยบยายน้องเขียนเลยนึงน้องรอแม่เจี๊ยบก่อนนะให้น้องไปเขียนให้เสร็จก่อน
แบบนี้นะ
ค่ะเขียนเลยลูกเขียนเลยค่ะ โอเคอ่ะเขียนเลยค่ะ เราจะเขียนกันให้ทุกวันนะคะ อืม
เสร็จละ
ค่ะเขียนเลยลูกเขียนเลยค่ะ
นั่นเลขห้าล่ะ
เขียนก่อนเอาอันนี้ให้เสร็จก่อน เอาอันนี้ให้เสร็จก่อนน้องต้องมีสมาธิลูก ไม่ต้องไปสนใจให้เพื่อนวิ่งเพื่อนอะไรก็ให้เขาปล่อยให้เขาวิ่งไปเลย
ที่เจ็ด
น้องไปแต่ อ่ะไม่เอาเหลือ นับ
หนึ่งสองสามสี่
นับได้สี่เท่ากับ
สี่
เลขสี่เหมือน
นกบิน
เรือใบ โอเค
เรือใบ
อ่า เขียนเลยลูก
เรือใบ
ค่ะ เรือใบค่ะ เลขสี่เหมือนเรือใบค่ะ อ่า
นี
เขียนเลยลูก
่
เขียนเลยค่ะ นั่นแหละ เก่งมาก อ่า เขียนเลย เขียนให้เสร็จลูก เขียนให้เสร็จ เขียนให้เสร็จค่ะ